สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยพูดถึง เรื่องของการเดินทางไปตรวจราชการที่หาดใหญ่ของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตั้งหัวข้อไว้อย่างนี้นะครับ หัวข้อคือลุงตู่ตลาดแตก เริ่มต้นอย่างนี้ครับ นายกลุงตู่นี่นิกเนมใหม่ของท่านเนี่ยต้องเป็นลุงตู่ตลาดแตกนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนเนี่ยก็ไปติดตามงานโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่หาดใหญ่ของพ่อหลวง รัชกาลที่เก้าแล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปเยี่ยมไปเยียนพี่น้อง ที่ตลาดกิมหยงนะครับปรากฏว่าเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าตลาดแตกกันไปเลยนะครับ เข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยคงจะเห็นจากข่าวโทรทัศน์แล้วก็ติดตามทางโซเชียลมีเดียกันแล้วนะครับส่วนใครที่ยังนึกภาพไม่ออกว่าคำว่าตลาดแตกเป็นยังไงเนี่ยพอเห็นภาพก็คงจะนึกออกแล้วก็เข้าใจออกแล้วนะครับ ท่านนายกเองก็คงจะนึกไม่ถึงเหมือนกันแหละว่าพี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะคนหาดใหญ่ แล้วก็พ่อค้าแม่ขายในตลาดกิมหยงไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย จนถึงรุ่นคุณหนุ่มคุณสาวจนถึงระดับลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยนะครับเขาจะแห่จะแหนกันมาต้อนรับท่านมากมายขนาดนั้นนะครับ นี่แหละครับ เวลาที่นักการเมืองไปไหนและมีชาวบ้านมาต้อนรับเนี่ยดูไม่ยากหรอกครับว่าแบบไหนที่เรียกว่าจัดฉากแบบไหนที่เรียกว่าเกณฑ์คนมาต้อนรับหรือมากันเองด้วยรักและใจที่เรียกหากันอันนี้ดูไม่ยากนะครับยิ่ง กับคนใต้ด้วยแล้วเนี่ยโอ้รักใครรักจริงครับแต่ถ้าเกลียดใครก็เกลียดจริงนะครับเรื่องเกณฑ์นี่เลิกพูดไม่มี อย่างที่แห่แหนกันมามารุมมาตุ้มนายกแล้วก็ตะโกนทักตะโกนให้กำลังใจกันอันนี้เห็นแล้วก็เรียกว่าใสบริสุทธิ์แบบบ้านๆกันเลยทีเดียวนะครับลุงตู่จะไปไหนก็ตามกันไปเป็นพรวนเลยคล้องแขนบ้างกอดเอวบ้างเหมือนขบวนแห่งานบวชงานแต่งยังไงอย่างนั้นเลยนะครับนั่นแหละครับคนใต้นั่นแหละครับคนหาดใหญ่ เขานับถือลุงตู่คือญาติสนิทเป็นคนในครอบครัวของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นธรรมดาครับต้องมีเสียงเรียกเสียงทักเสียงตะโกนเห็นคุณยายมากอดเอวเห็นคุณหลานเกาะแขนแห่แหนกันไปนะครับ ผมสังเกตอย่างนี้ สังเกตว่าเมื่อนายกอยู่ในหมู่ชาวบ้านผู้มีน้ำใสใจจริงเนี่ยนายกมักจะผ่อนคลาย แล้วก็จะมีความสุขนะครับเรียกว่าทอประกายออกมาให้เห็นทั้งทางรอยยิ้มทั้งแววตา และก็การพูดเล่นการหยอกเอินหรือซ้ำไปนะครับอย่างเช่นตอนหนึ่งที่ ไปพูดให้กำลังใจกับพี่น้องชาวตลาดกิมหยงเนี่ยนะครับนายกบอกว่าอย่างนี้ นายกบอกว่าเราต้องเร่งสร้างรายได้ให้ประเทศเศรษฐกิจฐานรากเหมือนที่ตลาดกิมหยงเราต้องช่วยกัน ถ้าจะให้เปล่าไปตามหลักการเนี่ยมันไม่ได้ อะไรที่ผมทำให้ได้ก็จะทำให้จบให้ได้ให้มันสิ้นสุดให้ได้ผมก็รับฟังจากสสของเราแล้วก็ตัวแทนของพวกเรานี่แหละ นี่แหละครับพอสิ้นคำพูดเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็ปรบมือชอบใจกันใหญ่แล้วก็ตะโกนนายกสู้สู้นายกสู้สู้ แม่ ก็ทำเอานายศาสตราศรีปานซึ่งเป็นสสสงขลานะครับแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆนายกเนี่ยใจชื้นขึ้นมาเลยนะครับยกมือแล้วก็แสดงสัญลักษณ์ว่า I love you แล้วก็ก้าวไปยืนข้างหน้าโค้งตัวไหว้พี่น้องชาวหาดใหญ่กัน พอเห็นภาพแบบนี้เนี่ยนายกก็เลยแซวขึ้นบอกว่าเฮ้ย นี่มาหาเสียงหรือเปล่าวะเนี่ย ก่อนที่จะพูดต่อด้วยอารมณ์ดีนะครับนายกบอกว่าอย่าเล่นครับ วันนี้มีความสุข นายกไม่มีความสุขมาหลายวันแล้วเพราะว่ามันมีหลายปัญหาเหลือเกินมีแต่ปัญหามีแต่ปัญหาเข้ามาจึงอยากจะแก้ให้มันเสร็จทุกอย่างนะครับชาวบ้านก็เลยตะโกนสวนขึ้นมาบอกว่าลุงหล่อมากค่ะวันนี้ นายกก็ตะโกนกลับลงไปนะครับบอกว่าอ๋อเหรอครับ เดี๋ยววันนี้กลับไปนี่ไม่กินข้าวแล้วนะครับ แล้วก็แก้ขวยไปนะครับ นายกบอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็แก่จะแย่แล้วนะครับชาวบ้านก็เลยตะโกนขึ้นมาอีกบอกว่ารักลุงตู่สู้สู้รักลุงตู่สู้สู้นะครับนายกก็ตะโกนกลับลงไปบอกว่ารักจึงฮู้ไหมนั่นแหละครับ เมื่อวานนี้เนี่ยสสภาคใต้พรรคพลังประชารัฐเข้าไปกันหมดนะครับนายกเมื่อเห็นพี่น้องชาวหาดใหญ่ดีใจที่ลงไปเยี่ยมท่านก็หายเหนื่อยกัน เดินแวะนั่นเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ทักทายคนนั้นคนนี้แบบคนกันเองสบายๆครับแฟนๆก็ตะโกนเรียกตะโกนทักลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่แล้วก็มีการชูป้ายที่เขียนด้วยลายมือกันสดๆเรียกว่าชูกันสลอนเลยทีเดียวนะครับมีสสอยู่คนหนึ่ง พูดว่าอย่างนี้ บอกว่าใครอยากให้ลุงตู่เป็นนายกเนี่ยช่วยปรบมือหน่อยก็ปรากฏว่ามีเสียงปรบมือกันกราวเลยนะครับนายกก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพรรคอื่นเนี่ยเขาจะตกใจกันวันนี้มีพรรคร่วมรัฐบาลมาด้วยกันเนี่ยนะครับพรรคภูมิใจไทยนี่เขาก็มา นายกเป็นเพียงผู้กำหนดนโยบายเท่านั้นแหละครับแล้วก็เป็นผู้นำโครงการแผนทั้งหมดเนี่ยเข้าพิจารณาในคณะรัฐมนตรี เรื่องที่สสเสนอขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามถ้าเสนอเข้ามาเข้ากระทรวงก็ต้องทำแผนงานขึ้นมาตามขั้นตอนเพื่อเสนอเข้าคอรอมอเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือนายกนี่แหละสำคัญรองลงมาคือรัฐมนตรี เลือกให้ดีกันแล้วกันนะครับนายกรัฐมนตรีพูดอย่างนี้ก็เลยมีเสียงตะโกนขึ้นมาอีกบอกว่าเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ อ่า ผมก็เล่าแค่นี้แหละครับขี้เกียจแคะความจำแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย เมื่อท่านนายกสบายใจท่านก็พูดกับชาวบ้านมากมายหลายเรื่องหลายตอนนะครับไปหาอ่านกันเอาเองกันแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่าที่หยิบขึ้นมาคุยในวันนี้เนี่ยเหตุผลหนึ่ง ก็เพราะเข้าใจว่าปรากฏการณ์ลุงตู่ตลาดแตกที่หาดใหญ่เนี่ยเมื่อสื่อมันเสนอภาพเสนอข่าวกันโครมครามแบบนี้ ก็แน่นอนละครับจะมีบางคน มีบางฝ่าย ที่เกิดอาการที่เรียกว่าอกแตกขึ้นมา ไปดูข้อความในโซเชียลทันควันเลยนะครับคือเมื่อสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกของกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาโพสต์เผยแพร่ภาพคนชูป้ายข้อความต่างๆสีสันบรรยากาศพ่อค้าประชาชนรอต้อนรับนายกรัฐมนตรีลุงตู่ณตลาดกิมหยงหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พอโพสต์ไปแบบนี้แค่นั้นแหละครับ ก็มีโพสต์สวนกลับทันที ผู้ที่ใช้ชื่อว่าปอนพงศิษฐ์ บอกว่าอย่างนี้ครับ คนหาดใหญ่แถวนั้นเนี่ยเขาเป็นอะไรกันไปหมดอะ โชคดีอะไรเหรอครับชอบให้ประเทศถูกโกงกันนั่นเหรอครับผมไม่เข้าใจ คือลุงเขาโกงกินกันเห็นๆเนี่ยเนี่ยโดนล้างสมองกันไปหมดแล้วนะครับ เขาโพสต์ว่าอย่างนี้นะครับ คือมีภาพคนชูกระดาษด้วยคำว่าโชคดี ที่นายกมาเยี่ยมเยียนอะไรประมาณนั้นแหละครับ คนที่ใช้นามว่าปอนพงศิษฐ์เนี่ยก็เลยโพสต์กลับออกมาก็ดีนะครับจะได้ช่วยเป็นประหลอดวัดภูมิสังคมให้รู้ว่าท่ามกลางขบวนการปั่นเฟกซ์ปั่นเรื่องเท็จศาสตร์ใส่นายกรัฐมนตรีหวังว่าจะให้คนเขาหลงเชื่อเนี่ย แล้วจะได้เกลียดชังนายกแล้วก็ขับไล่นายกทุกวันนี้เนี่ย ชาวบ้านเขารู้ทันแล้วครับ หรือว่ายังหลงเชื่อกันอยู่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นประโยคคำถามไว้กันแล้วกัน ปรากฏว่า มีคนเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ของผู้ที่ใช้ชื่อว่าปอนพงศิษฐ์ดังนี้นะครับ ผู้ที่ใช้ชื่อว่าสิริภูมิบอกว่าถ้าโกงจริงอย่างว่าไหนละหลักฐาน แต่รุกป่านี่หลักฐานชัดเจนนะ อีกท่านหนึ่งใช้ชื่อว่าโกเหน่งน้องเหน่งคนเดียวกันครับ โพสต์อย่างนี้ครับบอกว่าฝากจะบอกถ้ามีหลักฐานการโกงคนนั้นมันบอกโกงแสดงว่าต้องเห็นหรือมีหลักฐานต้องเอาคนโกงเข้าคุกด้วยโปรดแจ้งความครับถ้ามีหลักฐานหรือว่าส่งข้อมูลให้ฝ่ายค้านก็ได้วันๆแม่งไม่ทำงานหรือว่ามโน ข้อความต่อมาครับจากผู้ที่ใช้ชื่อว่าการ บอกว่าหลักฐานการโกงครับผมก็รังเกียจคนโกงนะครับถ้าไม่มีหลักฐานก็ถือว่าโดนล้างสมองแล้วก็มากล่าวหากัน อืม คุณเปรบอกว่าอย่างนี้ครับ นี่แหละครับภูมิสังคมขณะนี้เนี่ยเป็นประหลอดวัด บอกได้เลยนะครับว่าสังคมเนี่ยตาสว่างแล้วรับฟังข่าวแบบมีวิเคราะห์แบบมีวิจารณ์ด้วยสติแล้วก็รู้ทันมากยิ่งขึ้นไม่ได้ตกเป็นเหยื่อทางการเมืองของพวกล่มชาติล้มสถาบันที่ต้องการฟันลุงตู่ทิ้งในด่านแรกแล้วนะครับ ที่เห็นบนถนนเงียบลงเนี่ยอย่านึกว่าขบวนการล่มชาติมันหยุดนะครับ หากแต่ว่าเขากำลังปรับแผนเดินใต้ดินกันอยู่เรียกว่ากัดชอนบ่อนเซาะด้วยการเขียนการ์ตูนบ้าง ปั่นเรื่องเท็จบ้างโจมตีสถาบันทั้งในและนอกประเทศอยู่ทุกวันนี่แหละครับยิ่งตอนนี้ใกล้เลือกตั้งทั้งผู้ว่ากทมทั้งเลือกตั้งใหญ่สสต้นปีหน้าเข้าไปแล้วเนี่ยบนดินก็เดินแผนแลนสไลด์กันไปส่วนบรรดาใต้ดินเดินแผนจ้างสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยไปสัมภาษณ์พลตำรวจตรีปวิน พงศิรินทร์เจ้าเก่าที่หลบอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย เสร็จแล้วก็ไปสร้างฉากขึ้นมาว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นตำรวจฮีโร่ เปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์โรฮิงญาบ้างหนึ่งในนั้นที่ซัดใส่จะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นะครับนอกจากนายกรัฐมนตรีจะต้องถูกเหมารวมอยู่ด้วยแน่นอนพอถ่ายทำเสร็จวิดีโอ production ระดับ World Class เลยทีเดียวนะครับจากสำนักข่าวดังนั้นเนี่ย แพร่กระจายรับกับบรรยากาศผู้แข็งแกร่งในปัตตภีกับกระแสปั่นแลนสไลด์ทันทีเห็นไหมครับขบวนการหมาหน้าคลับเฮาส์ก็ขมีขมันปั่นแฮชแท็ก ค้ามนุษย์ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง Twitter ทันทีเหมือนกัน รายงานยอดปั่นวันนี้เนี่ยตอนนี้ขึ้นไปถึงไหนแล้วแหกขี้ตาขึ้นมาก็ปั่นปั่นปั่นเช็คกันตลอดเวลาแล้วครับมีคนส่งคลิปสัมภาษณ์อดีตนายตำรวจฮีโร่ประเภทเห่านอกบ้านเนี่ยส่งมาให้ผมดูหลายวันแล้วนะครับ แต่อยากจะติดตามดูปฏิกิริยาสังคมสักพักหนึ่งก็ปรากฏว่าจุดไม่ติดครับ ทั้งชาวบ้านทั้งสื่อไม่มีใครรับลูกเลยเว้นแต่เครือข่ายแดงส้มเท่านั้นเองเพราะว่าเขารู้เช่นเห็นสันดานนายตำรวจขบวนการนายนี้หมดแล้วนะครับจึงมีแต่กระแสปั่นกันเองติดเทรนด์ติดแฮชแท็กตามราคาจ้างกันไป สรุปคืออะไรครับสรุปแล้วก็คือว่าตาสว่างที่พูดกันนั่นแหละครับคือชาวบ้านเนี่ย เขาตาสว่างกันแล้วเขาแยกแยะข่าวสารรู้แล้วว่าอันไหนจริงอันไหนลวงในทุกวันนี้เขาแยกกันได้แล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแลนสไลด์หรือจะสู้ตู่ตลาดแตกได้แหละครับ